เดี๋ยววันนี้ผมจะพา ไปส่งมอบรถด้วยกันนะฮะกับวันนี้เคสนี้คลิปนี้นะฮะ ไปนู่นเลยฮะไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับกับการส่งมอบรถยนต์นะฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับกับเคสนี้ลูกค้าทำงานอยู่อบตนะครับ บ้านใหม่ไชยพจน์นะฮะ จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะกับเคสนี้ลูกค้า ดูผมในช่องทางแล้วก็ได้รับรถตามที่ตกลงกันนะฮะเดี๋ยวไปชมกันนะว่ารถรุ่นนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตัดภาพไปที่นู่นเลยฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์ฮะกับการส่งมอบรถยนต์ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นคอยติดตามชมได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็คือรุ่น CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ lda กับรุ่นที่ขายดีมากนะครับกับสีขาวคันนี้นะฮะคันนี้การตกแต่ง คันนี้ลูกค้าดีไซน์เองทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมนะฮะว่าคันนี้ได้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะเริ่มจากนี้ฮะล้อ คันนี้ก็คือใส่ล้องานของเวลนะครับ รัดด้วยยางสองสามห้าสี่ห้าสิบแปดนะฮะ แล้วก็กดหน้าลงมาสองนิ้วนะครับนี่ฮะ นี่คือทรงของรถคันนี้ นี่ ส่วนด้านหลังก็ซีรีส์สอง หกห้าสี่สิบ แล้วก็ล้อสิบแปดนิ้วนะครับ นี่ฮะ ข้างหลังกดสามนิ้วนะครับ หน้าสองหลังสามนี่เป็นมิติเป็นทรงของรถคันนี้นะครับ ที่ ลูกค้าอยากได้ในการขับขี่สบายนะครับแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลัง คันนี้ก็คือลูกค้าถอดกันชนหลังออกนะครับแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้ายแล้วก็มีติดตั้งท่อซิ่งได้ด้วยนะครับคันนี้ ท่อซิ่งก็คือเช่นเคยครับอยู่ที่ความชอบนะฮะถ้าลูกค้าชอบก็แจ้งได้เลยครับถ้าไม่ชอบก็แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นสเต็ปที่ ออกกันเยอะมากนะครับช่วงนี้ก็คือแล้วก็ล้องาน ชิ้นนี้เวลก็ออกเยอะครับช่วงนี้แต่ก็อยู่ที่ความชอบครับบางลูกค้าบางท่านก็ไม่ชอบล้อเวลนะฮะ ก็ชอบหลายแนวเนี่ยอย่างคันที่จอดอยู่เนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ก็พร้อมที่จะออกอยู่แล้วครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีก คันที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับลูกค้าอยู่ บุรีรัมย์นะฮะ ก็ให้ความไว้วางใจว่าผมสามารถ นำพาแล้วก็นำรถคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ยืนยันว่าโปรโมชั่นดีไม่ดีฮะ อยู่ที่ว่าลูกค้า รับมอบได้หรือเปล่าและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ รับมอบได้จริงๆนะครับ ส่วนด้านในนะครับ นี่ ด้านในคันนี้ค่อนข้างจะเรียบมากนะครับ ก็เน้นใช้งานมากกว่านะฮะก็จะมีวัดบูทหนึ่งตัวให้นะครับเนี่ย ให้เรียบร้อยสำหรับรุ่นสี่ประตู การขับขี่ก็ค่อนข้างสบายอยู่แล้วครับรุ่นสี่ประตูนะครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือมี ติดฟิล์มมืดหน่อยนะครับคันนี้ นี่ อ่า โอเคครับสำหรับรายละเอียดคันนี้ก็ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวรายละเอียด ลูกค้าก็เดี๋ยวไปพบกันอีกทีฮะที่บุรีรัมย์เนาะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนี้ให้ชมนะฮะกับสี่ประตู lda ฮะรุ่นที่ขายดีมากนะครับ คอยติดตามชมได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ผมอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับอยู่ที่โรงแรมเดิมกับคันที่เคยมาส่งมอบก่อนหน้านี้ฮะ Green at บุรีรัมย์ฮะนี่ฮะร้านกาแฟอยู่ด้านหลัง ตอนนี้เนี่ยลูกค้ากำลังตรวจสอบความพร้อมของรถคันนี้อยู่นะครับกับเคสที่ ลูกค้าไว้วางใจนะฮะอยู่ถึงบุรีรัมย์ก็ยัง ให้ผมได้ดูแลนะครับนี่ฮะเป็นรุ่นสี่ประตู lda สีขาว คันนี้ฮะลูกค้าทำงานอยู่อบตนะฮะเคสนี้นะครับ นี่ สวยนะฮะคันนี้ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้ที่ส่งมอบได้จริงนะครับแล้วก็รับรถจริงๆ ถึงบุรีรัมย์ครับผม หลังจากลูกค้าตรวจสอบรถเสร็จแล้วนะครับก็นี่ฮะก็เข้ามานั่งทำเอกสารนะครับแล้วก็ลูกค้า เซ็นเอกสารรับมอบรถแล้วก็ผมอธิบายเงื่อนไขการรับประกันแล้วก็พูดคุยนะครับ ถึง ช่องทางที่เราคุยกันนะครับตอนนี้คือได้เห็นตัวเป็นๆตัวจริงๆของกันและกันนะครับก็คืออย่างที่บอกครับคือลูกค้าติดตามผมมาในช่องทางของโซเชียลนะครับนี่ก็จะเป็นเอกสารที่วันนั้นก็คือมีเอกสารในการรับมอบรถ บรรยากาศนี่ก็คือเป็นบรรยากาศของวันที่ลูกค้ามารับมอบลูกค้ารู้สึกว่าตื่นเต้นนะฮะแต่จริงๆลูกค้ามีรถใช้อยู่แล้วนะครับแต่ก็เป็นอีก รถหนึ่งที่ลูกค้าอยากได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนถามว่า ซื้อรถแบบไหนไม่กลัวเหรอ ผมก็บอกว่าทุกช่องทางก็คือลูกค้าสามารถกำหนดเองได้นะครับอย่างเคสนี้ลูกค้าก็ดูผมมาเยอะนะครับแล้วก็มั่นใจว่าผมสามารถทำ รายละเอียดทำโปรโมชั่นให้ผ่านตามที่ลูกค้ากำหนดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ลูกค้าอยู่บุรีรัมย์ครับอยู่อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์นะครับทำงานอยู่อบตนะครับเป็นข้าราชการก็ยังไว้วางใจนะฮะให้ผม ได้ดูแลการออกรถใหม่คันนี้นะฮะ แล้วคันนี้ลูกค้าก็เป็นคนออกแบบดีไซน์เองทั้งหมดนะฮะผมก็มีแค่มีหน้าที่ในการที่จะทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสอีกหนึ่งผลงานนะครับโปรโมชั่นดีขนาดไหนก็ต้องมีการส่งมอบรถยนต์และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสใน list ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นและก็ส่งถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการมาส่งมอบรถยนต์วันนี้ที่บุรีรัมย์นะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ในช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ